ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>
สวัสดีค่ะ
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียรใหญ่นะคะ ขอแสดงความยินดีกับกลุ่มผู้ขอกู้ยืมเงินทุนหมุนเวียน กลุ่มต่อยอดกิจการร้านค้าขายของชำนะคะ ซึ่งได้รับอนุมัติเงินที่ขอกู้ไปนะคะ เป็นเงิน สองแสน บาทนะคะ ซึ่งวันนี้ทางสำนักงานก็ได้ลงมาทำสัญญาก็มี เล็กนะคะ ก็คือเป็นพัฒนาการอำเภอ แล้วก็พร้อมด้วยน้อง
เรวดี
นี่
อ๋อน้องลุงมา
<laughs> น้องรุ้งนะคะ ซึ่งเป็นพัฒนากรนะคะรับผิดชอบตำบลเสือหึง ถูกนะคะในส่วนนี้ก็สัญญามีทั้งหมดสามชุดนะคะ ในในส่วนแรกก็คือเป็นสัญญาที่จะต้องเก็บไว้ที่จังหวัดจะต้องติดอากรสแตมป์ก็คือ สองพัน บาทอากรสแตมป์หนึ่งดวงนะคะ แล้วก็ส่วนที่สองเป็นสำเนาติดอากรสแตมป์ห้าบาทนะคะ ก็ ในส่วนของสัญญาส่วนที่สามก็คือเป็นสัญญาที่สมาชิกจะต้องเก็บไว้นะคะ ส่วนนี้เราจะคืนมาให้กับกลุ่มนะคะ กลุ่ม กู้ยืมเงิน สองแสน บาท ได้รับเงินกู้ทั้ง สองแสน บาทนะคะ ติดอากรสแตมป์หนึ่งร้อยในตัวสัญญาตัวจริง แล้วก็ตัวสำเนานี่คือห้าบาท เหมือนเหมือนที่แจ้งไว้นะคะเมื่อกี้ค่ะ ในส่วนของสัญญานะคะ ให้สมาชิกทุกคนจะต้องตรวจสอบข้อมูลของตัวเองให้ถูกต้องนะคะ อ่านในเรื่องของดอกเบี้ยให้ให้ให้ชัดเจนด้วย เมื่อกี้ไม่ทราบว่าอ่านแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ในเรื่องของดอกเบี้ย ดอกเบี้ยตามสัญญาก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในส่วนของดอกเบี้ยผิดนัดเท่าไหร่นะคะ
อืมเขาไม่ได้บอก
ดอกเบี้ยผิดนัดมีไหมคะ
เขาบอกว่ายินยอมจ่ายดอกเบี้ยผิดนัดเฉยๆแต่ว่า
อ๋อค่ะ
ไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่
อ่าค่ะ นะคะ ก็คือทางสมมติว่าเราอ่ะจะไม่จ่ายตามกำหนดก็จะมีดอกเบี้ยผิดนัด ซึ่งเป็นดอกเบี้ย ถูกต้องตามกฎหมายที่กลุ่มจะต้องจ่ายให้กับกองทุนนะคะ ในส่วนนี้พอเราเซ็นสัญญาเสร็จนะคะ เงินก็จะเข้ากองทุน เงินก็จะเข้าสมาชิกกลุ่มทั้ง สามคนที่ไปเปิดบัญชีไว้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเราก็ไปตรวจสอบบัญชีว่าเงินเข้าบัญชีหรือยัง หลังจากนั้นก็คือสามารถเบิกถอนนะคะ ในเรื่องของเงินที่ขอกู้ได้ แล้วก็เอาไปใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์ ก็คือโครงการที่ขอกู้เขียนรายละเอียดโครงการอะไรว่าไว้บ้าง ก็จะต้องไปจัดซื้อตามวัสดุอุปกรณ์ที่เราเขียนไว้นะคะ แล้วภายในเจ็ดวันเนี้ยน้องรุ้งก็คือพัฒนากรผู้ประสานงานตำบลเนี้ยจะต้องลงมาติดตามว่าสมาชิกกลุ่มนะคะ ได้นำเงินไปใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์หรือไม่ หากไม่นำเงินไปใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์ ก็คือต้องคืนเงินให้กับกองทุนกลับไปนะคะ ชนอำเภอเชียรใหญ่นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ สมาชิกที่กู้ยืมเงินนะคะ ในเรื่องของการจัดทำสัญญา เรื่องของการกู้ยืมเพื่อประกอบอาชีพอะไรเลยนะคะ
อ่าต่อยอด
ต่อยอดกิจการร้านขายของชำนะคะ ก็คือในวันนี้เราในทางในในด้านของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียรใหญ่ก็ได้มาจัดทำสัญญาทั้งหมด สาม ชุดนะคะ เพื่อจะจัดส่งให้กับจังหวัด แล้วเดี๋ยวทางสำนักงานก็จะคืนกลับมาให้กับสมาชิกกลุ่มไว้หนึ่งชุด เพื่อเป็นหลักฐานไว้นะคะ ในส่วนนี้ก็กำชับในเรื่องของสองอย่างนะคะ ก็คือหนึ่งนำเงินไปใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์นะคะ
ค่ะ
สองชำระหนี้ให้ตามกำหนดเวลานะคะที่ตกลงกันไว้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ในนามของสำนักงานพัฒนาชุมชนก็ขอขอบคุณสมาชิกกลุ่มทุกท่านด้วยนะคะ
อืมค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ